กำไรคือตัววัดคะแนนของนักธุรกิจทุกคน ไม่ใช่ยอดขาย ยอดขายเท่าไหร่อ่ะ ไม่เกี่ยว แต่สำคัญที่สุดคือตัวกำไร เจ้าของธุรกิจไม่กล้าทำราคาสูง ไม่กล้ามีกำไรเยอะ เพราะอะไรรู้ปะ เพราะกลัวเอาเปรียบคนอื่น ไม่กล้าปรับราคากลัวลูกค้าหาย ไม่กล้าทำราคาสูงเพราะกลัวขายไม่ได้ ก่อนหน้านั้นครูก็เคยเป็น ที่ครูทำธุรกิจรีสอร์ทที่จังหวัดเพชรบูรณ์น่ะ คือช่วงแรกที่ครูทำคืนละ500 บาท แล้วก็ธุรกิจเนี่ยเหมือนจะไปไม่ไหวเหมือนจะไม่รอดแล้วอะเพราะอะไรรู้ป่ะ ก็เพราะครูทำราคาถูกนี่แหละ ถูกจนมันไม่มีลูกค้า แล้วถูกจนตัวเองจะตาย เพราะถ้าจะขายแพงกว่าคนอื่น กลัวขายไม่ได้ ถ้าจะขายแพงกว่านี้เพื่อให้มันเหลือเงินมากกว่านี้แล้วมา support ลูกค้าให้เขาแบบได้อยู่ห้องที่มันดีขึ้น ได้ใช้อุปกรณ์ที่ดีขึ้น ได้เห็นวิวที่มันสวยขึ้น ก็ไม่กล้า เพราะกลัวลูกค้าจะบอกว่าเราเอากำไรเกินควร เราขายแพงเกินไป การที่ขายคืนละ500กับการที่ขายคืนละ 3,000 อ่ะครู add คุณค่าเข้าไปที่มันมากเทียบเท่ากับ 3,000 อยู่แล้วนึกออกปะ จากคืนละ500อ่ะได้นอนที่นอนแข็งๆผ้าห่มบางๆแล้วก็อุปกรณ์ตามแบบเหมือน hotel ทั่วไปอ่ะแต่การที่ปรับขึ้นมาเป็น 3,000 บาท เราก็อยากให้ลูกค้าเราได้อยู่ห้องดีๆได้ใช้อุปกรณ์พรีเมียมได้นอนที่นอนโรงแรมผ้าห่มหนาๆนุ่มๆได้เห็นวิวสวยๆได้สัมผัสกับบรรยากาศดีๆนี่คือสิ่งที่ครู add คุณค่าเข้าไปแล้วคุณรู้ไหมว่า ลูกค้าที่มาเขาก็ happy เพราะสินค้าของเรา product ของเราเราไม่ได้ขายให้ทุกกลุ่ม แต่สำคัญที่สุดถ้าเราทำธุรกิจแล้วเราจะรอดเราจะอยู่ได้เราต้องทำมันแบบมีความสุข แล้วส่วนที่สองธุรกิจ คือผู้รับใช้ไลฟ์สไตล์ของเราไม่ใช่ตัวเรา รับใช้ธุรกิจเราการทำธุรกิจ มันต้องเป็นการ เปลี่ยนโลก ให้มาหาเรา ไม่ใช่ให้เราไปทำตามโลก เราต้องทำตามที่เราอยากจะเป็น เราต้องทำตามชีวิตที่เราอยากจะได้ แล้วค่อยหาธุรกิจที่มันมาตอบโจทย์ ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ก็คือไม่ใช่มันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นยกตัวอย่างเช่น ฉันจะทำธุรกิจที่ฉันทำงานน้อยๆวันละ2 ชั่วโมงพอ ฉันจะทำธุรกิจ ที่ฉันสามารถเที่ยวได้ทุกเดือน หรือเที่ยวได้ทุก3 เดือน ฉันจะทำธุรกิจที่ฉันสามารถนอนตื่นสายได้ ฉันจะตื่นสัก9 โมง 10 โมงก็ได้เพราะฉันเป็นคนชอบนอนตื่นสาย ฉันจะทำธุรกิจที่ฉันจะได้อยู่กับครอบครัวมีเวลาให้ครอบครัวมีเวลาพักผ่อนตลอดเวลา ธุรกิจนั้นอ่ะมันจะต้อง support ชีวิตฉันเท่านั้นมันถึงจะต้องเป็นธุรกิจที่ฉันจะทำ คุณต้องชัดเจนคุณต้องหนักแน่นกับกฎข้อนี้โดยที่ไม่ต้องไปออดข้อให้มัน ถ้ามันยังไม่สำเร็จถ้ามันยังหาไม่เจอก็คือไม่ใช่มันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น แล้วมันมีธุรกิจเยอะมากที่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่คุณอยากจะได้ แค่คุณไม่ได้วางกฎข้อนี้ก่อน พอคุณจะทำธุรกิจพอคุณจะหาเงินพอคุณจะหารายได้เสริมหรืออะไรสักอย่าง คุณดันไปเอาธุรกิจเป็นที่ตั้งก่อนแล้วคุณค่อยปรับชีวิตของคุณ ให้ไปตามธุรกิจที่คุณวางมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นการหาเงินน่ะมันไม่จำเป็นหรอกว่าเราหาได้เท่าไหร่ มันไม่จำเป็นหรอกว่าวันนี้เราทำอะไร แต่มันสำคัญที่สุดคือในระหว่างทางที่เราเดินเนี่ย เรามีความสุขกับมันไหมทำงานเยอะๆจะได้ตังค์เยอะๆห้องเรียนก็เหมือนกันต้องเรียนเกรดดีๆ เพื่อที่จะได้ทำงานที่มันได้เงินเดือนเยอะๆมันไม่เคยมีที่ไหนบอกเราเลยว่า เฮ้ย ในแต่ละวันน่ะ เราต้องหมั่นมีความสุขกับมันบ้างนะ ในแต่ละงานที่เราทำน่ะในระหว่างทางอ่ะเราต้องมีความสุขกับมันให้มากๆนะ ถ้ามันไม่ใช่อย่าไปผิดทางนะลูก เพราะจริงๆแล้วอ่ะเราคือต้องการหาเงินเพื่อให้เรามีความสุขทำไมต้องรอถึงวันนั้นทำไมเราไม่สุขในระหว่างที่เราทำ เมื่อคุณมีความสุขมากขึ้น ธุรกิจของคุณก็สามารถทำเงินได้มากขึ้นเช่นกันเพราะอะไรรู้ปะเพราะคุณมีความสุขมากขึ้นโลกภายในของคุณเปิดไงโลกภายในคุณมันมั่งคั่งแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่โลกภายนอกจะไม่ปรับตาม